ดูอาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตมุมินมากอันเนื่องมาจากมุมินมุสลิมคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะอาศัยสมองเพียงอย่างเดียวในการวิเคราะห์ตัดสินใจว่าอนาคตข้างหน้าจะทำอย่างไรพรุ่งนี้จะทำอะไรหรือประเดี๋ยวนี้หรือแม้กระทั่งในขณะนี้เราควรจะทำอะไรไม่มีใครรู้เลยว่าออกไปจะเจออะไรจะเจออุบัติเหตุจะเจออะไรจะเจอสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเดือดร้อนไม่มีใครรู้ต่อให้วางแผนดีก็ไม่ทราบว่าจะปลอดภัยจริงๆแค่ไหนฉะนั้นชีวิตของเราที่อยู่ราบรื่นไปเนี่ยเราต้องอยู่ด้วยดุอานะครับเราต้องอยู่ด้วยดุอาดุอาที่ขอทั้งในละหมาดขอนอกละหมาดขอจากที่ต่างๆเราต้องอยู่ด้วยดุอาและดุอาหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของมุมินก็คือดุอาให้อัลลอฮ์นั้นจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้เราที่เราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันจะดีกับเราหรือเปล่าถ้าให้เลือกให้ตัดสินใจต่อหน้าเราอาจจะคิดว่ามันไม่ดีและเราจะไปเลือกในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีแต่พอเลือกมันแล้วสักพักมันไม่ดีและสิ่งที่เราทิ้งไปมันกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาแทนแล้วก็ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือดุอาที่เราขอต่ออัลลอฮ์ให้เราได้รอดพ้นจากอาซาบในหลุมศพเราขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์นั้นทำให้เรารอดพ้นจากการถูกลงโทษในหลุมศพดุอาที่เราขอต่ออัลลอฮ์ให้เราได้เป็นชาวสวรรค์ดุอาพวกนี้เป็นดุอาที่สำคัญที่สุดเพราะมุสลิมมุมินเนี่ยสวรรค์ครับที่ต้องการกันนะคือสวรรค์เหนือกว่าสวรรค์ก็คือการได้เห็นอัลลอฮ์ก็ต้องเข้าสวรรค์ก่อนฉะนั้นดุอาที่ขอเนี่ยถ้าไม่ถูกตอบรับมันจะเกิดปัญหาทันทีชีวิตในหายนะแน่นอนแต่แม้ว่าหะดีษนบีบทนี้จะเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอย่างชัดเจนหะดีษนบีเนี่ยชัดเจนมากบทนี้ตัวถ้อยคำที่นบีพูดคำพูดที่ท่านนบีพูดไม่มีอะไรคลุมเครือแต่เมื่อเรากลับมาพิจารณาถึงชีวิตมุสลิมในปัจจุบันยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ชีวิตของเขาไม่ปลอดภัยจากของฮารามนะครับบรรดาอุลามะจึงได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ฮุกกลมศาสนาทั้งหมดฮุกกลมทั้งหมดที่มีอยู่ในศาสนาอิสลามเนี่ยมันจะวิ่งกลับมาหาหะดีษนี้เป็นหนึ่งในหลายๆบทที่จะมีลักษณะสำคัญขนาดนี้หะดีษบทนี้กำลังสอนมุสลิมกำลังสั่งใช้มุสลิมให้กินเฉพาะสิ่งที่ดีให้กินเฉพาะสิ่งที่ดีเพราะไอการกินเฉพาะสิ่งที่ดีสิ่งที่ฮาลาลเนี่ยมันคือวิธีการกินของบรรดารอซูลเพราะหะดีษบทนี้กำลังจะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ผู้ศรัทธาด้วยกับสิ่งเดียวกันกับที่เคยสั่งใช้บรรดารอซูลมาก่อนหน้านี้และยิ่งไปกว่านั้นหะดีษบทนี้กำลังจะบอกเราว่าการกินของมุมินเนี่ยมันจะส่งร่องรอยจะส่งผลไปยังอิบาดะห์ของมุมินจนพูดได้เลยว่ามุมินที่กินไม่ฮาลาลอิบาดะห์จะเกิดปัญหามุมินที่กินฮาลาลก็ย่อมส่งผลไปถึงอิบาดะห์เช่นเดียวกันและยิ่งไปกว่านั้นส่งผลไปยังอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือดุอาถ้ากินไม่ฮาลาลดุอาคืออิบาดะห์หะดีษนบีบอกว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ดุอานี่คืออิบาดะห์นั่นก็หมายความว่าถ้ากินไม่ดีดุอาก็ไม่ถูกตอบรับนะครับ